สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เราก็ไป นะ ไปยะลากัน นี่พระเก่าแก่เหมือนกันนะครับ เป็นพระ พระนอนนะ ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์เนี่ย นะครับ จังหวัดยะลาเนี่ย นี่เป็นพระเก่าแก่หลายร้อยปีเหมือนกัน เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เลยเอามาแนะนำ อีกคลิปหนึ่ง นะ คือ ศิลปะพวกนี้หรืออะไรที่มันเป็นนะครับ เห็นไหม เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย นะครับ แล้วก็เป็นพระนอนเห็นไหมท่านก็จะ คือรูปลักษณะและการออกแบบ และเกจิรุ่นโบราณโบราณเนี่ย อันนี้น่าจะออกประมาณปีสิบปีหนึ่งสี่สองพันห้าร้อยสิบสี่ก็โอ้ห้าสิบปีละ ห้าสิบกับหกสิบปี ไม่ใช่พระใหม่ละ เป็นพระโบราณยุคเกจิยุค ยะลาสมัยโบราณโบราณพระสายใต้ก็เก่งเก่ง นะครับฉะนั้นแล้วพิธีการหรือการสร้างหรือการปลุกเสกเนี่ย นะครับ และพระรุ่นนี้นะครับ มีประสบการณ์สำหรับคนนำไปใช้ด้วย นะก็อยากจะแนะนำ นะครับ ถ้าเพื่อนเจอนะ นิมนต์ท่านกลับวัดที่ผมบอกอะ ของพวกนี้มันไม่ได้มีหายากหาน้อยไม่ยากมากนะ หายากนะ ผมว่ารุ่นแรกๆรุ่น พระนานๆเนี่ย สร้างมาเยอะสร้างมาเยอะแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่จังหวัดไหนอำเภอไหนประเทศตรงไอ้ส่วนไหนของประเทศแล้ว นะครับ หรือว่าอาจจะไปอยู่ทาง ต่างประเทศทางมาเลมาเลสิงคโปร์ไปแล้วพระดี นะพระดีมากนะครับ ผมดูประวัติการสร้างและการปลุกเสกแล้วเนี่ย แล้วก็เป็น วัดถ้ำคูหาสวรรค์นี่ก็เป็น นะเป็นวัดโบราณโบราณนะนะครับ หลายร้อยปีอะนะแล้วประดิษฐานด้วยพระปรางไสยญาติเนี่ยนะที่อยู่ในวัดนี่ก็โอ้โหมาพร้อมกับถ้ำที่เขาไปเจอแล้วก็การปฏิบัติธรรมของครูบาอาจารย์เนี่ย นะครับฉะนั้นแล้วนะครับ เจอแล้วเก็บเพื่อนๆสายใต้เรานะจากยะลาปัตตานีสงขลาพวกนี้ถ้าเห็นภาพแบบรุ่นนี้ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ยพระ เขาเรียกว่า พระนอนนะฮะวัดถ้ำคูหาสวรรค์ นะ แต่ก่อนเราจะคุยกันนะเออแต่ก่อนเราจะมาดูรายละเอียด ในพระเครื่องกันนะ นะ เรามาคุยกันต่อเพื่อนวันก่อนเนี่ยผมยังพูดถึงค้างว่าไอ้เรื่องยาเสพติดเนี่ย นะผมได้ดูข่าวท่านอดีตนายกนะครับ ไปไป เขาเรียกว่าไปปาฐกถาที่ สำนักงานปปสเนี่ย ถึงแนวทางในการปราบยาเสพติด นะครับก็ชื่นใจนะ ชื่นใจ คือทุกวันนี้นะผมห่วงลูกห่วงหลานเราห่วงเด็กๆห่วงเยาวชน นะครับ เพื่อนๆต้องคิดนะว่าเยาวชนเนี่ยมันก็คือคนที่จะต้องถ่าย สืบทอดเจตนารมณ์สืบทอดนะครับ การดูแลประเทศ นะต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายมาเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเยาวชนหรือคนกลุ่มหนุ่มหนุ่มสาวๆของเราเนี่ย นะ เป็นคนไร้ประสิทธิภาพ นะ มันสมองฝ่อ กินเหล้า เคล้าบุนาลี มีแต่อบายมุขติดการพนัน แล้วเมืองเราประเทศเราจะไม่ล่มจมหรอครับ เนี่ยคือสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆอย่ามองข้ามไปเลยนะ ใครเป็นพ่อเป็นแม่ใครเป็นผู้ปกครองนะครับของเด็กๆเนี่ยต้องคิดให้ลึก อย่ามองแค่ว่ามันเป็นปัญหาของประเทศอย่ามองว่ามันเป็นปัญหาของบุคคล ไอ้ยาเสพติดตรงนี้นี่แหละครับมันจะทำลายประเทศและทำลายประเทศเราจนกระทั่งประเทศเราล่มสลายไม่มีประเทศไทยเลยได้นะครับ ต่อไปประเทศเราอาจจะเป็นประเทศที่ไม่มีประเทศไทยก็คืออาจจะอยู่ในกลุ่มของว้าแดงหรือว่าอะไรที่มันผลิตยาเสพติดมาให้พวกเรากินมาให้พวกเราได้เสพกันนี่แหละ ที่ท่านอดีตนายกเนี่ยท่านพูดน่ะถูกเลยนะครับ ถ้าพม่ามันไม่ทำหรือไอ้คนที่อยู่รอยตะเข็บเนี่ยที่มันเป็นพวกกลุ่ม ชนกลุ่มน้อยเนี่ยที่ผลิตยาเสพติดและเสิร์ฟเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยลำเลียงเข้ามาให้คนไทยได้เสพได้เสพกันเนี่ย จากเม็ดละแพงๆสามร้อยสี่ร้อยยุคที่ผมเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มอยู่ เดี๋ยวนี้เหลือเม็ดละห้าบาทสิบบาท โอ้โหเพื่อนลองคิดดูดิ ชีวิตเยาวชนชีวิตที่มันนะครับที่มันจะต้องมีคุณค่าที่จะมันจะต้องมาเป็นคนดูแลประเทศต่อจากรุ่นเราเราเนี่ย มันสมองฝ่อไปหมดแล้วอ่ะมันเป็นบ้ากันไปหมดแล้วเพราะมันติดยาไง เพราะมันติดยามันฆ่าได้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเมียมันอ่ะ เป็นไงอ่ะเพื่อนเราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะเราต้องช่วยกันจริงๆนะ เราต้องเข้มแข็งกันนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน นะ กำนัน นะ คนที่อยู่ใกล้ชิดกับลูกบ้านน่ะคนในบ้านในหมู่บ้านต้องสอดส่องดูแลต้องรีบจัดการต้องแจ้งหน่วยงานของรัฐต้องแจ้งตำรวจให้ไปจัดการทันที แค่เราเอามันไปบำบัดเราก็เสียเงินเราก็โหเสียงบประมาณกับประเทศเยอะแยะไปหมดแล้วอะ ไอ้กลุ่มคนพวกติดก็คือวัยรุ่นเนี่ยแทนที่มันจะเป็นกลุ่มที่มันเป็นคนใช้แรงงานมีแรงงานทำให้โอ้โหพัฒนาประเทศไป กลับไปเป็นคนติดยาเสพติดกลับเป็นคน โอ้โหเยอะนะเพื่อนเห็นไหม ตอนนี้มันไปอยู่ในที่กักกันอยู่ในคุกในตารางเยอะแยะกันไปหมดเลยอ่ะมีแต่กลุ่มพวกวัยรุ่นกลุ่มกลุ่มที่เป็นต้องใช้แรงงานช่วยพ่อช่วยแม่ทำมาหากินอ่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะเพื่อนๆอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับ อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องแค่เฮ้ย นะ เป็นภาครัฐจัดการนะ ผมต้องบอกว่าเฮ้ยมันต้องช่วยกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่พี่น้องอ่ะที่อยู่ในติดใช้ติดไอ้กับลูกๆเนี่ยถ้าพฤติกรรมมันเปลี่ยน นะเราต้องรีบจัดการเลยเราจะไม่ต้องเกรงใจกันแล้วลูกใครลูกใครก็ต้องแจ้งตำรวจหรือหา วิธีป้องกันให้มันได้ นะ เราอย่ามองดิเพราะว่าเกิดมันเป็นบ้าขึ้นมามันฆ่าเราได้มันถึงตัวเราด้วยนะ คนพวกนี้มันขาดสติไงครับเพราะเพิ่งบอกแล้วไงเวลาเมามาเนี่ยนะ เด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ย นะครับ ถ้ามันขาดการอบรมการสั่งสอนที่ดีที่ถูกที่ควรเนี่ยมันก็เป็นเนี่ยแหละ ทำบ่อนทำลายประเทศเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยการจัดการรัฐก็ต้องให้เด็ดขาด ยึดทรัพย์มันแล้วนะครับต้องถล่มถึงฐานที่ผลิตของมันยังบอกเลยนะต้องใช้วิธีอะไรก็แล้วแต่นะโจรกรรมเข้าไปแล้วก็เผาทำลายโรงงานการผลิตของมันเนี่ยตัดลำเลียงทุกอย่างอย่าให้มันเข้ามาใน ประเทศเราเลย นะครับเนี่ยคือสิ่งที่มันจะต้อง ผมบอกเลยว่าเป็นบ่อนทำลายประเทศและอนาคตเนี่ย ประเทศประเทศหนึ่งอ่ะถ้าเมื่อไหร่คนในประเทศมันอ่อนแอคนในประเทศที่มันติดแต่ยาเสพติดเล่นแต่การพนันติดเหล้าติดผู้หญิงกันอย่างเงี้ย ล่ม สลาย ไม่มีชื่อในแผนที่โลกอ่ะ นะครับ ช่วยกันนะ ช่วยกัน มันต้องอย่าบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐอย่างเดียวไม่ได้ คนในชุมชนคนในพื้นที่ นะครับ ต้องช่วยเป็นหูเป็นตาบ้านไหนร่ำรวยผิดปกติมีเงินมีทองมากกว่าชีวิตประจำวันที่เป็นอยู่ก็ต้องแจ้ง นี่คือพฤติกรรมที่มันผิดปกติ ค้ายาหรือเปล่า มีเว็บพนันหรือไม่ ทำอาชีพที่ไม่สุจริตหรือเปล่า ต้องคอยสังเกตต้องคอยดูพฤติกรรมแล้วก็ต้องแจ้งแจ้งเลย นะคือกลุ่มพวกนี้หาผลประโยชน์ในการนะทำนาบนหลังควายอ่ะบนหลังคนนั่นแหละ <laughs> นะครับ ผมเห็นแล้วผมก็เออฟังข่าวดูแต่ละทีจับเดี๋ยวนี้มันจับยาไม่ได้จับแค่วันละแสนวันละหมื่นนะเป็นสิบสิบล้านยี่สิบล้าน ดูดิมันทำร้ายประเทศเราขนาดไหนอ่ะสิบล้านเม็ดเนี่ยคุณกินเข้าไปเม็ดเดียวคุณก็โอ้โหบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งก็พังทลายหมดแล้วครอบครัวครอบครัวหนึ่งลูกติดยา เห็นแล้วแบบโอ้โหน่าสงสารนะฮะ คนทำมาหากินอย่างคุณเด็กองเด็กเอ็นอย่างนี้ก็เยอะมากนะมีการเอายาเสพติดให้ให้กินให้เสพ นะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของการค้าประเวณีการเป็นเด็กเอ็นเด็กนวลกันนะเอาข่าวมาเล่ากันฟังเพื่อนๆไม่ใช่มีอะไรหรอกเป็นห่วงประเทศ นะครับเป็นห่วงประเทศเราผมเห็นข่าวแล้วผมก็โอ้สะท้อนหัวใจจริงๆว่าสมัยนี้เป็นขนาดนี้แล้วอ่ะ นะสมัยก่อนอยากจะเสพยาบ้าต้องหาเงินเป็นร้อยเป็นพันเดี๋ยวนี้แม่งห้าบาทสิบบาทก็ซื้อกันได้แล้วจะเป็นยังไงอ่ะ มันไม่กินกันทุกบางคนนะได้ข่าวอย่างยาเสพติดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกพ่อบังคับให้ลูกกินยา แม่พ่อแม่บังคับให้ลูกไปเป็นคนเดินขายยงขายยาไอ้อย่างเงี้ย นะครับมันเป็นไปได้ยังไง แต่แน่นอนแหละผมว่าไอ้หน่วยงานของรัฐกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่เป็น นะครับเป็นหัวหน้าชุมชนต่างๆต้องคอยดูแลต้องเป็นหูเป็นตาช่วยรัฐด้วยนะครับอย่าปล่อยต้องสอดส่องพฤติกรรมนะวิดีโอมือถือท่านมีเนี่ยท่านถ่ายคลิปไว้ ท่านสังเกตพฤติกรรมถ้ามันผิดพฤติกรรมในชุมชนเราในอำเภอเราจังหวัดเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่องรายได้เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องรายงานจะได้ตัดลมช่วยกันไง ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยผมว่ามันก็ดีอ่ะ นะ ผลสำเร็จมันก็เร็ว แต่ถ้ายังปล่อยเป็นเรื่องของภาระของรัฐบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เนี่ยนั่นแหละครับวันหนึ่งมันก็จะมาฆ่าพวกเรามาฆ่าตัวท่านตัวผม พ่อแม่มันฆ่าหมดแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็หันมาฆ่าพวกเราอยู่ออกจากคุกมานะโอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยววันอาทิตย์คลิปต่อไปเลยเรามาคุยกันวันนี้เรามาดูภาพกันเพื่อนนะ ดูกันนะ เนี่ยครับเนี่ย รูปรูปลักษณ์ก็จะออกแนวแปลกๆเลยนะเห็นไหม ออกแบบได้แบบผมว่าก็โอเคนะครับ นะเพื่อนๆเจอนะเก็บนะครับนี่สวยมากผมชอบนะ เป็นการแบบว่านะ ดีไซน์ออกมาแบบว่าก็โอเคเท่ดี นะ ใส่ติดห้อยคอได้นะครับ นะครับเนี่ย น่าจะสร้างปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะเขาเรียกว่าพุทธไสยาสน์เห็นไหมวัด สุวรรณคูหานะจังหวัดยะลานะครับนี่เป็นถ้ำนะ ถ้ำในจังหวัดยะลานะครับนะเพื่อนๆดูนะครับ อย่างเงี้ยมีพุทธคุณนะครับมีพุทธคุณเกจิอาจารย์ปลุกเสกก็โอเคเลย นะเป็นพระที่มีพุทธคุณแล้วก็มีประสบการณ์ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีประสบการณ์แล้วเป็นปีลึกด้วยปีหนึ่งสี่นะครับ ผมว่าเดี๋ยวนี้คงหายากแล้วมั้งนะหายากแล้วแหละราคาก็อยู่พันกลางพันพันกลางกลางพันต้นๆนะครับสวยๆก็อาจจะไปถึงหลักพันกลางได้ นะ โอเค เนี่ยครับการดูพระผมแนะนำให้แค่รู้จักแล้วก็ดูกันพอประมาณประมาณเนี้ย แต่สิ่งที่ผมบอกเลยคลิปผมเนี่ยเราอยากจะคุยกันเราอยากจะมาช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนาประเทศช่วยพัฒนาองค์กรของเรา นะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับสวัสดีครับ